กล่าวสบายดียามสวยๆทุกคนหลังจากที่มื้อนั้นลัดลงวิดีโอว่าเตรียมงานแต่งอันน่ะทีมงานเฮาเนาะทุกคนแล้วก็มีพี่น้องคอมเมนต์มาหลายหลายหลายอีหลีก็ขอโทษขออภัยหลายเนาะที่ลัดตอบบ่เบิดเพราะว่าลัดเว้าในคลิปว่าให้ทุกคนน่ะทายว่าเป็นงานแต่งผู้ใดพี่น้องก็เลยคอมเมนต์มาหลายพอสมควรเนาะแต่ก็ส่วนหลายน่ะถูก แต่ก็ส่วนที่บ่ถูกก็คือบ่หลายเนาะทุกคนแต่ว่าต้องตกใจด้วยว่างานลัดงานลัดหรือว่างานสาวแปรเนาะทุกคนเพราะว่าที่เฮายืนนี่คือออกมาจากงานเฮาแล้วตอนนี้นะ <laughs> กำลังสิมุ่งหน้าไปทางพุ่นเนาะทุกคนคือสิบ่แม่นงานสลัดแล้วก็บ่แม่นงานสาวแปรนะเพราะว่าเฮาออกมาจากพุ่นแล้วมื้อนี้ลัดสิมาเฉลยเนาะทุกคนเดี๋ยวตามไปเบิ่งกันเนาะทุกคนนะสิย่างไปทางหน้าพุ่นเนาะเพราะว่าทางนี้สิเป็นเฮือนสาวพร สาวลอยแล้วก็สาวขาวเนาะแต่ว่าทางนี้สิเป็นเฮือนทางนี้ทางนี้สิเป็นเฮือนเฮาเนาะเฮือนเฮาอยู่ไกลหมู่แต่ว่าเขาจะมาทุกมื้อแต่ว่ามื้อนี้เขาบ่ได้มาเนาะเพราะว่ากำลังไปเตรียมงานแต่งมื้ออื่นก็เป็นมื้อกินหรือว่ามื้อเขาพาขวัญแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปทางพุ่นเนาะป่ะว่าสิไปเบิ่งเป็นงานผู้ใดเนาะคันเฮือนผู้ใดคนหลายๆก็แสดงว่าเฮือนผู้นั้นเนาะทุกคนถาเบิ่งเนาะเอามาลุ้นกันเนาะ <laughs> โอ้ตื่นเต้นพอสมควรเนาะตื่นเต้นแทนพี่น้องที่ว่าเขามาเบิ่งเฮาหั้นนะเพราะว่าพี่น้องที่ว่าคอมเมนต์แล้วก็หลายคนก็ทั้งตกใจทั้ง สงสัยเนาะว่าเป็นงานดองไผกันแน่เนาะ เฮาก็คือกันเนาะลุ้นนำพี่น้อง <laughs> มีมีคนถามมาหลายๆแต่สลัดบ่ได้บอกเนาะสลัดบอกค่ะอยากให้ทุกคนน่ะอานาช่วยเบิ่งจั่งใดก็ล่ะก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนหลายๆเนาะที่ติดตามเฮาเสมอต้นเสมอปลายเลยเพราะว่า จั่งใดลัดเบิ่งจากคอมเมนต์เนาะมีพี่น้องแบบเดาถูกหลายอีหลีเพราะว่าเพิ่นได้ติดตามเฮาตลอดได้เบิ่งช่องเฮาตลอดน่ะนะอืมเฮาก็ดีใจเนาะเพราะว่า คันบ่คันบ่ได้ติดตามหรือว่าบ่ได้เบิ่งน่ะอาจสิบ่รู้เนาะว่างานดองไผ <laughs> แต่ว่าส่วนหลายนี่ทายถูก <laughs> แน่ทำทำแทมบ่แม่นเฮือนสาวพรทุกคน นี่สาวพรก็บ่มีเนาะคนบ่มี เงียบ แสดงว่าบ่แม่นสาวพร ไปไปเบิ่งเฮือนสาวลอยบัดนี้ ขั้นตอนต่อไป มาเบิ่งกันทุกคนว่าทีมงานเฮานี่ผู้ใดสิได้เป็นเจ้าสาวใหม่ป้ายแดงของปีนี้เนาะเพราะว่าบ่เกาะแต่งไปแล้วเดือนนะ เดือนก่อนพู้นเนาะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เป็นงานแต่งของสาวๆเนาะทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะทางในเสียงคนอื่นๆอยู่ปะ ทำทำแทมโอ้ เข้ามาแต่เช้าก็เฮานะทุกคนเฮาก็สิมาสวยแหน่จักหน่อยสาวแปรนำบ่ทันละมาเนาะเพราะว่าสาวแปรเพิ่น น่ะยังแต่งตัวบ่แล้ว เอ้านี่งานสาวลอยเนาะ งานสาวลอยน่าสงสัย มันมันอยู่ไกลกันนะ อันนี้งานสาวลอยทุกคน งานแต่งสาวลอยแน่นอนเลย เอ้า เอาสาวพร
สบายดีทุกคน
กายเฮือนสาวพรมาแหละบ่แม่นงานดองสาวพรบ่
งานดองเท่านี้ งานดองสาวพรสาวพร
บ่บ่บ่อีหลีบ่แม่นบ่
บ่บ่ถ้าแม่นสาวพรเอาผัวน่ะอกหักมันบ้าน
บ่แม่นบ่
บ่แม่น
โอเคบ่แม่นมาถามต่อ ไปถามสาวลอยต่ออีก แถมแถมแถมเอ้ทุกคนมาหอนเทือนสาวลอยแล้วงานดองสาวลอยมาจาก
บ่แม่
มองแม่นนะแล้วในโต๊ะตั้งคือกลางแต่ทุกคนนี่โต๊ะตั้งเต็มเลย ยังเหลือยังเหลืออยู่สองคนทุกคนเดี๋ยวสามเนาะแหวนสองยังเหลืออยู่สามคน เขาเขาเจ้าเฮ็ดเวียกแล้วทุกคนแต่เขาสัมผัสเขาเจ้าก่อน งานดองสาวขาวมาจาก
แม่นมาจ้ะ
โมแม่นบ่ขาวฮะใส่หมกนั่นเลยใส่หมกคือสาววันละ
สบายดีทุกคน
แม่นงานดองสาวขาวอยู่
แม่นแหละ
เอาเอาดีๆเอาดีๆคันแม่นละสิมื้ออื่นละสิให้เขามาขวัญเลย
แม่น แม่น
เอาตอบอีดีตอบแวนไปใส่วะใส่แวนดิ
เมื่อกี้เห็นหนัง
ฮะ
เมื่อกี้เห็นยืนอยู่นั่น
สรุปแล้วแม่นหรือบ่แม่น
บ่แม่น
โอเคบ่แม่นเท่าแวนดิ
จะได้เนี่ยจะได้ในที่เหลือที่แบบคุณนะ
ดีมาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคน <laughs> งานดองสแวนแน่นอนเลยทุกคน <laughs> แม่นบอกงานดองสแวนนี้คืน
อาจจะแม่นก็ได้
เอ้ยยังมีลุ้นยังมีลุ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาตอบก่อนแม่นหรือบ่แม่นแต่ว่างานดองเบาต้นมาจากทุกคนเพราะว่าเขาจะเอาเจอต้นนี่นะ
บ่แม่น
โอ้หยอกหยอกซื้อได้หยอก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 
แม่น แม่นไปเอาเคียง
เอ้าวันนี้สาวเมย์กับสาวแวนอยู่นำกันทุกคนแม่นอยู่แม่น
ไปเอาเคียงมาให้ อยู่ใช้มีเคียง
บ่แม่นโอเคบ่แม่นแทมแท
เอาไว้มื้ออื่น
มแท มนี่ทุกคนสาวเจ้าสาวใหม่ป้ายแดงของงานนี่เนาะทุกคนเดี๋ยวมื้ออื่นเนาะคือแบบเสื้อผ้าแบบ
บ่แม่นงานพี่อ้ายสิบ่
คือแบบเสื้อผ้าแบบบ่ต้องยังมากมายนะทุกคน งานแต่งสาวเม่เนาะทุกคนอ่ะถือกล่องให้ดูลงกันแป๊บหนึ่งอ้าวสลัดแต่งตัวคือแบบที่ทุกคน
แซ่บท้องขนาดนี้
<laughs> ที่โพที่ทุกคนลุ้นกันแต่โดนเลยคือนี่งานแต่งสาวเม่เนาะทุกคนคอมเมนต์นี่แบบประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะถือเพราะว่าสาวเม่ได้ห่างหายตาหายตาไปหลายคลิปหลายเติบเนาะทุกคนพอพ่อแม่พี่น้องเบิ่งคลิปเฮานะอ่าเฮาก็ดีใจเนาะว่าติดตามเฮาอีหลีจนหัวแบบผู้ใดขาดผู้ใดบ่อยู่ผู้ใดหายไปจนหัวผู้ใดหนีไปแต่งงานยังแบบนี้เนาะทุกคน
เนี่ยบ่หายไป
<laughs> ในความรู้สึกตื่นเต้นเยอะ
ตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นอยู่
บ่มันต้องหน้าหน้าหน้าตามันต้อง
มันต้องแบบ
หน้าตาชื่นบาน
เอ
เบิ่ง
หน้าเติน
เบิ่ง
อ
ตาบาน
แต่เอื้อยนะตื่นเต้นนะน้องนะตื่นเต้นอยู่ คือแบบสิเอาหรือบ่เอาดีว่าประมาณนี้เนาะทุกคนนี่สาวเมย์เป็นงานแต่งสาวเมย์เนาะทุกคนกันนะกะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะที่แสดงความยินดีนำสาวเมย์เนาะทุกคนมื้ออื่นเพิ่นก็เข้าพาขวัญแล้วเนาะทุกคนเจ้าบ่าวอยู่ไสอยู่
ฮะ
ตั้งตั้งบ่แม่นเที่ยง
บ่มีอย่างไรตั้ง
เดี๋ยวสัมผัส
เคียงวันตั้งกันเหรอ
บอกเตียงบ่มีอีกบ่
บ่ไปเอาหมองมันมี
อ่ะอ่ะสัมผัสหน่อยหนึ่งเด้อเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดจังไดยังพอกัน
พอกันแต่เฮิงแล้ว
เอาไปหาหมู
พอพอได้ไส
อยู่เพื่อนหมู่
โอ
เป็นหมู่กันตะกี้
้ เป็นหมู่กันตะกี้โอ้ พอแต่เฮิงแล้วแต่ว่าบ่ได้เป็นแฟนกันเป็นหมู่กันเฮ็ดเฮ็ดจังได๋คือมักกัน <laughs> หยอกหยอกหยอกตอบบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะทุกคนจักปีให้แม่คบกันนะ
ปีหนึ่งจากทางหูจักกันหลายปีแล้ว
เออ เออปีหนึ่งเจ้าบ่าวกับบ่ได้ไก่บ่ได้ไกลแล้วพี่น้องซ้ำไก่บินตกพุ่นแหละคันไก่บินตกบ่ได้แล้วแม่นเฮือนเจ้าบ่าวโลด <laughs> แต่ว่าอย่าบ่อยากสัมภาษณ์น้องเพิ่นปานใดเนาะทุกคนเพราะว่าน้องเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็ตอนนี้เพิ่นก็ในใจในใจน่ะตื่นเต้นแต่ว่าสีหน้าอาจสิบ่ตื่นเต้นปานใดเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มีอ่านะพี่น้องเรามาเตรียมงานหลายๆคน ตอนนี้ก็สาวขาวสาวพรแล้วก็สาวเกาะให้บ่แม่นนะบ่าวเกาะเนาะทุกคนบ่าวต้นไปที่จังไม่ตักเถื่อแล้วแล้วก็สาวแป้งแล้วก็มี
เอาสี่หาเทื่อหนึ่งก็ได้
มีน้องน้องไผ่เฮาเนาะน้องไผ่เขาเอิ้นน้องไผ่บ้านเขาเอิ้นนะเมียบ่าวเกาะแบบเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็มีแต่พี่น้องเนาะทุกคน อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดครัวปลานิลอันเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะข้าวปุ้นจักโลแม่ห้าสิบโลเนาะทุกคนงัวจักโตเอองัวสองโตเนาะทุกคนสลัดหูแล้ว อันนี้ <laughs> นั่นแหละ มีพี่น้องทุกคนคอมเมนต์มาว่าอยากสลัดเอาผัวอยากสาวพรเอาผัวอยากสาวขาวเอาผัวอยากสาวลอยเอาผัวความหักน่ะมันห้ามกันบ่ได้เนาะทุกคนถ้าแบบเฮาหักไผคนใดคนหนึ่งแล้วแล้วเฮาก็อยากที่จะใช้ชีวิตอยู่กับเขาเนาะทุกคนมันห้ามกันบ่ได้อีหลีขอแต่ว่า
ข้าวต้มมื้ออื่นมื้อแลงบ่ติ คือกับเฮาหักผู้สาวอยู่งานบุญอันวัดน้ำพุ
<laughs> สากกระเบือตำโคกอยู่ปอกๆอยู่ <laughs> มันหามอันนี้อันนี้เราว่าความจริงเนาะทุกคนมันห้ามกันบ่ได้เนาะมันขึ้นที่ว่าความรู้สึกของเฮาสองคนนั่นแหละถ้าเฮาฮักไผเฮาก็แบบอยากใช้ชีวิตอยู่กับเขาหรือว่าอยากอะไรพี่น้องถ้าเขาเอิ้นหยังลัดขึ้นไว้บักหลายลัดลืมบ่เนาะทุกคนแต่แหละเนาะคืออย่างทีมงานเฮาแต่ละคนเนี่ยก็ถ้าเขามักฮักไผเขาอยากแต่งงานกับไผอันนี้เฮาก็บ่สามารถห้ามได้เนาะพี่พี่น้องบอกว่าอย่าแต่งงานเด้ออย่าแต่งงานเด้อมันห้ามกันบ่ได้เนาะทุกคน <laughs> เฮาก็มีแต่อานาแสดงความยินดีนำน้องๆเพิ่นแหละดีใจนำเพิ่นเนาะถึงเอื้อยยังสิอ่าโสดอยู่แต่น้องก็ยังแบบแต่งงานก่อนเอื้อยก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเฮาก็ดีใจนำเนาะเดี๋ยวไปเฮ็ดงานก่อนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อน
ไผว่าใช่หมวกเหลืองไผเขาหามาท่านบ่เห็น
อีแม่บ่จื้อ <laughs> ป้าบ่จื้อเฮาเป็นหยังแม่คือบ่จื้อ
มันใส่หมวกข้างหลังเหรอมาจักคันว่ามีบัดแก่เจ้าก็มา
เฮาเฮาบ่ได้ถามเจ้าเด้อ
คันบ่เห็นแก่ก็สิว่าบ่แม่น
หลานนอนแล้วทุกคน อันนี้สิเป็นทีมงานอีแม่แม่แม่เนาะดีใจอยู่แม่สิได้หลานเคยแหละดีใจอยู่อีแม่บ่เยี่ยมซ้ำพี่น้องทั้งแท้บ่ดีใจบ่ได้มันเมื่อย <laughs> คือสิเมื่อยแฮง
เมื่อยตำพริกเมื่อยขัวก็ขัวเลย
เฮ็ดเวียกเนาะ
อืม
คันห้องผู้หญิงน่ะเมื่อยผู้ชายยังว่าจัดบ่ได้ใหญ่ค่ะผู้หญิงน่ะแบบจัดใหญ่ทุกคนเฮาก็ล้างถ้วยแล้วล่ะทุกคนเด้ไปเซาเมก็ตะปอนงุมแล้วก็เป็นทีมทีมไผแบ่งทีมไปทีมมันนี่แหละพี่น้องเวลามีงานแล้วก็เอ้ยน้องซอยกันหาพี่น้องซอยกันเพิ่นซอยเฮาเฮาซอยเพิ่นนั่นแหละผู้หญิงตำข้าวคั่วแต่ว่างานนี้นะผู้ชายตำข้าวคั่วมักพริกหยังแบบนี้เนาะแบ่งเวียกกันเฮ็ดเออฮ้อนเนาะบรรยากาศหลังจากนั้นฝนตกลงมาอีกแล้วทุกคนมันสิตกมาเรื่อยๆแหละฝนมันแบบชาวเมแต่งงานเลยซุ่มซ่ำเบิดหยังกันนะพี่น้องเอ้ยมันอุดมสมบูรณ์ตามมาโลดเมจักปีบ่เม
สิบเก้าเลย
เออสิบเก้าปีเนาะเจ้าบ่าวสิบเก้าคือกันอายุส่ำกันบ่น้อยกว่าบ่จัก เจ้าบ่าวอายุจักปี
จะทำกันเกิดปีเดียวกัน
เออมื้อนี้มื้อนี้อาจสิหน้าจืดเนาะพี่น้องมือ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 อื่นเท่าถ้าเบิ่งนะพี่น้องเป็นคนละคนเลย นี่ดีใจต่างได้ตุ้ยสิได้แต่งตัวงามๆเขากำลังจริงจังกับเวียกกับงานเนาะทุกคนป่ะเนี่ยก็สิซอยไปเลยป้าตาบวมเลยสลับ สิวเริ่มหายแล้วทุกคนหน้าตาก็สดชื่นตื่นเต้นแทนน้องเขา ปาดขึ้นมะพร้าวทุกคนอย่าลืม ถือลงมารอด โอ้
แม่เดี๋ยวจะไป
เอาอีกหน่วยหนึ่ง
เอาอีกหน่อยนึงจะคู่ก่อนเป็นงาน
จะบ่ถือหัวเฮาบ่ งานคู่แหละมันได้คู่บ่
เอาเขาเขาจะไปเอาคู่ได้
พอน้องกรบ่อยากถึงทุกคนบ้าขึ้นเก่งเลย
เอาขีกได้เอามะพร้าวต้นเดียวเด้
หลังสวยหลังห่วงแล้วเรากินมะพร้าวทุกคนนะหนึ่งสองสาม โอ้ย
เนื้อขนาด
เบิดแล้วบ่จักหน่อยสี่หน่วย เอ้า ป้า
อยากให้ไปอยากให้ไปเลยอยากให้ไปอยากให้ไป
จะขึ้นลิงเดี๋ยวเราขึ้นนะเก่งอะไรขึ้นนะกระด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 กขึ้นเลย
ต้นไปล้างใหม่ไป
แล้วแล้วทุกคน ก็ยังหมดแล้วเวียกมาเลยเลยเบิดมือแบบเหลือดอกมะกอนะเพื่อนแล้วจนสิเป็นวินตอนเที่ยงกันนะสิเป็นก้อยปลานิลเนาะทุกคนแล้วก็ต้มปลานิล ซอยกันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ไปน้องหลายคนกันแบบบ่มีเวียกมีงานก็บ่ได้พ้อหน้ากันคือแบบซาแวนกับแม่นะก็มาแบบงานแต่งซาวเมโดยเฉพาะเลยทุกคนแต่ว่าเฮาบ่ได้บอกพี่น้องล่วงหน้าเนาะ <laughs> ว่ามาตั้งแต่ไทยเพราะว่าแต่ก่อนนั้นโควิดระบาดเรามาบ่ได้เด้แต่ว่าเดือนปีนี้ก็คือแบบบังเอิญอยากมาแล้วก็มาก็บังเอิญแบบลูกสาวเอาผัวพอดีหรือว่าแต่งงานพอดีนะพี่น้องพอดีมางานแต่งเลยแต่ว่ามาก็มาช่วงยามเดือนหกเดือนหกกับฝนตกเนาะวันนี้นะ เปียกเปื้อนไปหมด บ้านเฮาเอิ้นปลากระซัง แต่ว่าเฮาเอิ้นปลานิลคันว่าปลากระซังแล้วมันสิซ้ำกัน <laughs> ฮะเอาก็เดียวเอิ้น <laughs> ถ้วยบ่วงล้างอะทุกคนบ่ได้พอได้นี่นะเขาหาเบิดบ้านเลยหามาหลายคน เฮ็ดเวียกเบิดมื้อมื้อนี้มื้ออื่นก็เฮ็ดเวียกเบิดมื้อก็บ่เบิดมื้อเนาะทุกคนเอาแต่ตอนเช้าๆตื่นแต่เช้าๆพู้นแหละงานแต่งงานดองพี่น้องซอยกันเนาะทุกคน ก็บรรยากาศก็อบอุ่นเนาะแล้วก็ทีมทีมงานอีแม่มีฮอดคนเอาติบข้าวมาขายพู้น แล้วก็กางเต็นท์กางโต๊ะ
ติ่งเนี่ยจนมาบ่ได้เดี๋ยวมาแล้วก็มามอบงัวน่ะแขกเขาคันงัวบ่ใหญ่นะให้เอาเงินตืม
ลุงติ่งมาบ่ได้
มา เจ้าบ่าวป้ายแดงน่ะมาบ่ได้
<laughs> เวลาคือมาบ่ได้
จังหวะนี่แหละความความความงามของเจ้าสาวเป็นเหตุสังเกตได้
เอาว่าเรามาบ่ได้บ่เราบ่เครียดหรอกเออ
มาบ่ได้ เนาะเจ้าบ่าวป้ายแดงเนาะสิมาได้บ่
เอ้
ไปล่างไว้
เจ้าโคตรมาบ่ได้ว่าซั่น
ย เรามางานดองบ่ได้ดินี่
มื้ออื่นพุ่นละสิ
เออ เราโทรบอกว่าสตุน
เมื่อคืนนี่สุดใหญ่เห็นแล้วก็ภาพได้แล้ว
วันใดสตุนความรู้สึกเมื่อยอยู่
เอาบ่นี่เพื่อยแล้ว
อ้าวแม่ แสดงว่าแล้วดองเซาเม่ละให้เซาขาวต่อยที่ฉันเราบอกบ่เมื่อยเฮ้อ
บ่เมื่อยบ่ ขาวๆแล้วก็สร้อยต่อน้ำเข้าไปนี่
เอ้าวันนี้นะแม่บอกว่าบ่เมื่อยเพ้อเพ้อม่วนดีเขาวะ
ต้นก็สิบ่ได้
คันบ่มีงานดองเลยสิบ่ได้เห็นหน้ากันหัว
ผมจำนวนกัน
โอเคทุกคน ใช่ไหม
อยากกินอันนี้มัน
โอ้ท่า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 ดูรองเท้า
ขาผ้าได้ดิ
ยอมยอมให้ท่ากัน
มามาประโยคขึ้นเลยแต่จะดูเทิงบ่เนาะ
น้ำมะพร้าวตัวนี้นะแซ่บแซ่บเลย
แม่นลิ
หวานอย่าคือเขาปลูกแค่น้ำตาลนี่ เดี๋ยวพี่น้องผู้ที่เขาแต่งก่อนเขาก็ได้อุ้มลูกอุ้มหลานเลยคือเฉพาะและคนแต่งก่อนได้อุ้มลูกแฮ่ว่าแม่นนะลูกบอกก่อน <laughs> หลานเราเองทุกคนเอ้าไปดึงกัน
มาแล้วป้าคนยัง
<laughs> อันนี้เป็นลูกสาวสันนะทุกคนที่แต่งตอนปีกายนี่นะ
อีหยังมันสิมีอีหยังมันจะกราบมันนี่นะ
ลูกใหญ่แล้ววาย
จ๊ะเอ๊ะ
ใจเอ๊ะหลานท่านอยู่หวาน
กินหัวมันซื่อๆได้เดี๋ยวนี้ค่ะมันก็กิน
ยาแสเสาแปดหลับปากนะทุกคนสบายดีกล่องดูไป
แม่พี่ก็จะพร้อมห้อยห้อยห้อยอยู่
ป้าแล้วเราทุกคนตำมะฮงใส่หัวบักบัว
ถ้าเป็นเป็นเห็ด ไม่ยังไง
ผู้เอาลูกให้ก็บ่ให้เด้อเนาะ
สเปซซิมดู
แปะ หอมอยู่กับหอม
เป็นตาแสบเลยนะเราตำมะฮงนะ
ถ้ากูดังไฟอูดทางหอนได้บัด มันถูกใจความไม่กัน
แสบเลยนี่แต่ว่าเผ็ดนะ สุด
แซ่บสุดยอดเผ็ดสุดยอด
ๆฮะ
สิบ่อะไรหมู่คุณมีแฟนไปแล้ว
อื
สิบ่เว้าอะไรสิบ่อะไร
ม ความหักนะมันหามกันบ่ได้
แต่แต่เฮานะ
ถ้าเฮามักผู้ใดแล้วเผาเผาแล่นน้ำเขาหลด <laughs> หยอกเด้อหยอกเด้อหยอกเด้องานนี่บ่แม่นทุกคน
เรียกคนลอย
เจ้าแปรลืมหมดแล้วสิเว้าหยัง เจ้าแปรโสดทุกคน
น้อย เด้อันนี้เด้
โสด
แล้วแต่เอาน้ำล้างบ่วง
อันนั้นเป็นแม่สาวพรเนาะ ป้าป้าได้ร้านเคยแล้วบ่อยากได้ลูกเคยบ่ ฮะ
จังหน่อยก็ได้ละเปล่า
บ่ป้า
จังหน่อยจังหน่อยก็ได้แล้วเจ้านะใกล้
บ่
ไม่ใช่นี่เอามาแห่งบ่มีไปเห็นหน้านี่
อยู่ดอก
นี่แม่สาวพรอยากได้ลูกเคยพี่น้อง
หาให้แน่แห่งบ่มีไปเห็นหน้านี่
มีแต่พ่อได้พ่อผัด
พ่อก็เห็นหน้าบ่ได้
พ่อไทยหน้าพ่อเห็นหน้าบ่ได้แม่ก็ นั่นแหละเราก็บ่แม่นเราเฒ่าดอกเราก็เมื่อยแล้วกันมีแม่แล้วก็มีสาวพรนะทุกคน
หาผู้ไทยหน้าก็บ่มีนั่นเอามา
นั่นนะ เป็นอย่างที่ลงโตแหน่แม่สาวลอยได้อสะบุยผู้ใดไทยหน้าบ่อยากได้บ่สาวเมก็แต่งงานแล้วบัดนี้นะ
แล้วแต่เขา
แล้วแต่เขาโอ้ยังน้อยอยู่น้องทุกคนพ่อสาวลอยก็ยังอายุยังน้อยอยู่
เจ้าอยากได้ปะ
ฮะ
เจ้าเด็บ
แกนะคันพ่อคนที่ถือใจนะพ่อมือนั่นเลยเฮ้
พอแล้วบ่พอแล้วบ่
ยพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วเอ้ยหยอกหยอกทุกคน แล้วทุกคนตอนนี้ก็กำลังรับประทานอาหารเนาะอาหารเที่ยงเนาะพี่น้องก็จะมีแม่แล้วก็ป้า ป้าป้าทั้งหลาย
ญาติให้ผู้ชายเขาได้
แล้วก็มีเอื้อยมีน้าบ่าว แล้วก็มีป้าใหญ่เนาะทุกคน แม่ได้ร้านเคยเราบ่อยากได้ลูกเคยบ่แม่บอก
เด้อกินข้าวเด้อ อยากได้อยู่
อยากได้อยู่หักลูกเอาก็เอาลูกบ่เอาแล้วก็ย่านะแม่เนาะ
อืม นั่นแหละมาเริ่มเด้อมาเริ่มกินข้าวเด้อลูกเคยขาย
ของจะสร้างหลัดเด้อพี่น้อง เอาแล้ว
ข่อยว่าอะไรเถื่อ
ลูกขายบ่มีมีแต่ลูกเคย
ลูกค้าใช่ไหม
ว่าที่ลูกเคยเลย
อืมอืม
ว่าที่ลูกเคยจักเป็นผู้ใด
อันลูกเคยข่อยอยู่ อันลูกค้าเหรอ
แซ่บบ่ไอ้เตี่ยแซ่บแซ่บมาเด้อ
แต่ละก็ลูกเคยปล่อยแต่ทันละเป็นได้ทันละป่วย
อืมเด้อ มาเด้อพี่น้องทุกคนกินตำมะฮุงกับผักสไลด์เฮามักๆเลยมันขมๆแซ่บอยู่
แซ่บแซ่บแซ่บ
เมื่อวานนี่พาไปเที่ยวม่วนอยู่บ่
ม่วน
ฮะ
ม่วนนะ
เมื่อวานนี่พาอีแม่ก็ป้าไปเที่ยวทุกคน
ม่วน ตลกเด้อแถวนั้น
ฮะ
ตลกเบิด
ตลกเบิด
อืม
เคยไปจักเทื่อเราอ่ะเออ
อืมม่วน
เฮาก็ดีใจเนาะพี่น้องพาแม่พาพ่อแล้วก็พาป้าไปเที่ยวเนาะทุกคน ถึงสิกินบ่อิ่มก็อย่างน้อยก็มีแต่รอยยิ้มแล้วก็ที่สำคัญก็คืออีพ่อน่ะคีบกุ้งให้อีแม่ คีบกุ้งตัวหนึ่ง อันนี้ก็สิเป็นแม่เจ้าสาวเนาะทุกคนเป็นจังไดความรู้สึก
ก็มันคิดเมื่อยอยู่
เมื่อยอยู่ เมื่อย หนาจน
สบายดี
หนาจนบ่อยากแนมเบิ่งกล้องพี่น้องแล้วเมื่อยแฮง
มันเลยเลย
มุ่นนี่แหละยังพาระเบิดได้ลูกสาวนะยังสาวแหวนสาวขาวแล้วก็
ยังหลายคิวอยู่
ยังบ่แมนยังสิเมื่อยหลายงานอยู่ กินข้าวแล้วแล้วก็เก็บผักแล้วก็น่าสิอานาตำเครื่องเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะทุกคนหรือว่าสิไปทางใดอันนี้ก็ยังบ่แน่ใจเนาะยังหลายอย่างอยู่เนาะพี่น้อง หน้างานก็สิประมาณนี้เนาะอันนี้ก็สิเป็นโต๊ะเสามา เป็นเท่าใดเนาะเราก็บ่ฮู้เนาะเขาเอิ้นว่าเต็นท์อันนั้นบ้านเขาเอิ้นเต็นท์กลางบ่อนนี่น่ะเต็นท์เบิดมื้อพี่น้องเอ้ยเฮือนจะเพิ่นน่ะคักอย่างหนึ่งก็คือมันอยู่ไกลทางแต่ว่ามันสิอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้น่ะเวลายามลมมาแล้วขี้ฝุ่นมันสิปลิวไปฝั่งฝุ่นเด้แต่ว่ายามร้อนก็ปลิวมาทางพี่ก็บ่เป็นหยังดีอย่างหนึ่งก็คือมันบ่มีขี้ฝุ่นเนาะอันเรางานชาวเมเนี่ยเพราะว่าเป็นหยังฝนมันตกเด้ทุกคน ฝนตกแล้วขี้ฝุ่นบ่มีหลาย ก็สิประมาณนี้เนาะหน้าตา อ่ะมาเบิ่งทีมงานสาวๆล้างจานทุกคนหลังจากที่กินข้าวแล้ว <laughs> ล้างถ้วยล้างจาน ล้างไว้มื้ออื่น
เนี่ยไปแล้ว
<laughs>
ไปแล้ว
บรรยากาศม่วนซื่นพี่น้องสาวลอยสาวพรสาวเอิญสาวแหวนสาวแปรสาวหลัดกันเป็น แม่กิ้งแก้วกับสาวขาวเนาะทุกคนว่าเฮาล้างถ้วยแล้วเนาะทุกคนตอนนี้ก็คือทีมงานสาวๆกำลังสิไปเก็บผักเนาะเก็บผักเตรียมไว้กินกับอันลาบมื้ออื่นเนาะพี่น้องงานดองบ้านเฮาก็แบบนี้แหละ
มาจากมาอันนั้นเอง
คือแบบ เอาแบบบ้านๆออร์แกนิกแฮง <laughs> คือออร์แกนิกว่าซั่นแบบบ้านๆเฮาแฮง
สบายดีทุกคน
สบายดีจักมันจักเทื่อละแต่แต่แต่เช้าบ่ได้คลิปนี้นะอ๋อสบายเนาะ
สบายสบาย สบายดี สบายดีตอนเที่ยง
ไปตอนนี้ก็ตอนตอนเที่ยงเอ้ยตอนบ่ายเนาะทุกคน ก็สิพากันไปหาเก็บผักเนาะก็สิมีผักติ้วผักกระโดนผักหยังกะยางพี่น้องเก็บเอาเบิดที่ว่าอยู่ตามป่า
กินได้
ยามนี้คือแบบมันบ่อึดดอกผักนะเพราะว่าฝนตกแล้วผักมันป่งยอด
แก่แล้ว
มันแก่บ่เลย โอเคเอาผ้ามานำอยู่
บ่
เออเดี๋ยวสิพาสาวกรุงเทพเลาะป่ากัน เฮาคิดว่าสีผิวตอนนี้ก็คือสีซ้ำเฮาแล้วบ่จัก
อีกบ่โดน
ไปทุกคนอีกบ่โดนดอกเข็มนางงามเลยทุกคน อันนี้สิเป็นดอกเข็มเนาะภาษาลาวเอิ้น มันเป็นยาคือเข็มเนี่ยมันก็เลยแบบเผอิญดอกเข็มแปลว่าได้หลายบ่พักนะเมื่อละทุกคน พักได้บ่หลายทุกคนมันแก่หมดแล้วเพราะว่าพักนะมัน ปงยอดตั้งแต่ยามเดือนสี่พู้นแฮะแม่นบ่เดือนสี่เดือนสองหรือเดือนสามนี่แหละทุกคนแต่ตอนนี้ก็คือ มันแก่หมดแล้วแหละบ่มีพักหลายมันได้เลยได้บ่หลาย สามสิเก็บได้ตุ้ยยื่งพักให้เบิ่งดูยื่งข้างหลังก็ได้ ตุ เออบ่หลาย <laughs> บ่หลาย
มันเคี้ยวเบิดเลยนะทุกคนเป็นเป็นอันนี้เบิด
เป็นยอดแก่แล้วนะแปนเนาะ
แม่น เขามีดอกอ่อน
อืม
จะปลายมัน
อืมไปเมื่อบัดนี้ฮอนแดดจ้ะ
ป้าไว้มันตก
อีหยังก็โอ้ <laughs> ขี่โค้งว่ากันซื่อๆ <coughs> เจ้าสาวบ่ได้มานำเนาะทุกคนมาแต่ถอซุ่มเฮาเนาะถ้าอยากบอกหยังในความรู้สึกเดี๋ยวสิถามสาวแปรเนาะ สาวแปร อ่ะถามสาวพรก่อนก็ได้ จักปีคิดว่าสิเอาผัวอีกจักปี
จัก เราก็บ่รู้ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ ความรักของเรานี่แหละว่าสิพ้อไวหรือสิพ้อช้า
เอ๊ะ ก็มาของเฮาอยากคือมันมีแฟนแหละโมเมนต์เนาะทุกคนละเขินเขินอ่ะถามสาวแปรเนาะทุกคนคิดว่าอีกจักปีสาวแปร คิดว่าอีกจักปีสิแต่งงาน บ่มีผู้บ่าวนะถามแต่ละคนนะมีแต่คนโสดหมดเลยทุกคน
สละความโสดยังบ่ได้หาแฟนยังบ่ได้บ่ฮู้คือกันตอนนี้เอาอะไรยังบ่ฮู้คือกัน
โอเค โอเค
แต่ถ้าเรามีความรัก ก็บ่แน่ใจคือกัน
มันบ่แน่นอนเนาะ
มันบ่มีหยังบ่มีหยังแน่นอน
พอเรื่องหมากหัวใจ
แม่นว่าเรื่องหัวใจแล้วก็เว้าเรื่องความรู้สึกของเราเอง
แม่นโอเคถูกต้องถามสลอยให้บ่ได้สลอยอีกจักปีคิดว่าสิแต่งงานตอนอายุจักปี
มีแต่ผู้บ่รู้
สแวนกะ คิดว่าสิแต่งงานตอนอายุจักปีแวน
ตอน <laughs> ยังบ่รู้คือกัน
จำได้ก็ได้ละอยู่ที่ความรู้สึก
โอเคยังบ่ฮู้เนาะทุกคนคือบ่มีไผฮู้เลย เรื่องของหัวใจนี่ห้ามกันบ่ได้เนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าไผสิโชคดีต่อไปก็ถาเบิกเนาะถึงคิวผู้ใดอันนี้เขาบ่ฮู้คือกันสลัดถามว่าโดนไปได้สิแต่งดองยังบ่ฮู้เนาะทุกคนลัดคือกันถ้าเฮามีคนที่ว่าเฮาฮักคนที่แบบเฮาอยากใช้ชีวิตอยู่นำกันแบบนี้มันก็ห้ามกันบ่ได้เนาะทุกคนเนาะก็ว่ากันไปไปแล้วเนาะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายพอกันมื้ออื่นพอกันมื้ออื่นแต่งตัวงามๆๆๆๆ